จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นก็ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ นายชูศักดิ์ราชบุรีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็เป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวครั้งที่ 11 และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ปี 2566 โดยภายในงานนะครับก็มีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอสุวรรณภูมิและพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านย่างเลิ่งตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดโดยโครงการดังกล่าวนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับที่เพิ่นทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระอนุญาตให้เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 53 ซึ่งภายในงานนะครับก็ได้มีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ประกอบไปด้วยถุงยังชีพนะครับรถจักรยานและก็ทุนการศึกษาแก่น้องๆนักเรียนนะครับพร้อมได้มีการบริการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เช่นการตรวจคัดกรองสุขภาวะนะครับพร้อมทางทันตกรรมและการรักษาพยาบาลป้องกันโรคฟื้นฟูสุขอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารและได้รับบริการนะครับอย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับก็ยังได้มีการจัดโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับจากหน่วยงานต่างๆที่สิได้ประโยชน์นะครับพร้อมทั้งได้รับข้อมูลข่าวสารและการส่งเสริมทางด้านอาชีพซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาเพื่อตอบสนองความต้องการได้อย่างแท้จริงครับ